โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับถ้าคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ดอยก็จะมาสรุป patch ใหม่นะครับซีซั่นที่ สามสิบห้า เนี่ยมีอะไรปรับกันไปบ้างแบบไวๆเลยนะครับบวกกับคลิปนี้เนี่ยดอยก็จะแถมตัวของ rank tier ให้ด้วยนะว่าอะไรที่ปรับเข้ามาแล้วมีแนวโน้มจะเป็น rank tier ประมาณไหนนะครับมารับชมกันเลยดอยขอเริ่มที่เรื่องของ balance ฮีโร่ก่อนซึ่งมีน้อยนะ balance ฮีโร่มีน้อยมากนะก็จะเป็นตัวแรกนะครับอย่างทอนนะครับปรับใหม่มานะครับก็ท่าหนึ่งใช้งานง่ายขึ้นนะครับกระสุนเราไม่ได้ยิงกระสุนก็เติมกระสุนให้เองนะครับอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็การ cancel กระสุนก็จะไม่เสีย cooldown อีกแล้วท่าสองเนี่ยถ้าเกิดเรา dash ยิงตอน energy เต็มเนี่ยก็จะลด cooldown ด้วยนะครับตามจำนวน energy ที่เหลืออยู่นะครับเพราะงั้นก็จะเล่นง่ายมากขึ้นแต่โดยรวม damage เท่าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแค่เล่นง่ายขึ้นกับ cooldown ดีขึ้นนิดหน่อยในท่าสองส่วนแอนเนตนะครับโดน nerf นะครับท่าหนึ่งนะครับเบาลงนะครับนิดนึงแล้วก็สเกลหายด้วยแล้วก็ระยะการไล่เนี่ยหายไปเมตรหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไล่ที่เก้าเมตรไล่ไกลมากนะครับเหลือแปดเมตรนี่คือไกลกว่าป้อมนิดหน่อยแล้วก็ท่าสองเนี่ยก็สั้นลงเมตรหนึ่งเหมือนกันนะครับจากสิบเมตรเหลือเก้าเมตรก็คือสั้นลงทั้งคู่นะโดยรวมเนี่ย คอมโบของแอนเนตเนี่ยก็ใกล้ขึ้นนะประมาณจากสิบสามเมตรเหลือแค่สิบเอ็ดเมตรนะก็ถือว่าใกล้ลงค่อนข้างเยอะนะดอยมองว่าก็จะจะเล่นยากมากขึ้นในเรื่องของการ poke การโซนนะครับประมาณนี้สำหรับ rank tier เนี่ยดอยให้ลดลงมาเหลือแค่ rank S นะครับมีแนวโน้มว่าจะอ่อนลงไปอีกนะแต่ว่าตอนนี้ดอยให้ค้างไว้ที่ rank S ก่อนเนื่องจาก ulti มันยังเก่งมากอยู่นะสำหรับแอนเนตนะครับประมาณนี้ต่อมาครับที่ตัวของเคนครับเคนเนี่ยได้รับการ buff ในส่วนของท่าหนึ่งให้มี damage ที่มากขึ้น cooldown ที่ดีขึ้นเนาะส่วนตัวดอยมองว่า buff มานิดเดียวถือว่าน้อย <laughs> buff มานิดเดียวเองไม่น่าจะเก่งขึ้นเท่าไหร่นะครับก็แค่ทำให้แรงขึ้นเท่านั้นแหละนะฮะส่วนลาวิวเนี่ยได้รับการ nerf ในช่วงของ base damage นะแต่ได้รับการ buff ในเรื่องของสเกลมานะครับ late game ก็จะยิงแรงมากขึ้นเนาะแต่ patch นี้เนี่ยเป็น meta ของดาบสายฟ้าของ carry นะเพราะงั้นก็บอกเลยว่าก็เหมือนไม่ได้ปรับเท่าไหร่นะดอยคิดว่าอยู่ rank เดิมนะครับเอมิลี่ได้รับการ buff อีกแล้วในส่วนของท่าสองเนาะมันเตะสองจังหวะนะครับก็ base เยอะขึ้นนะค่อนข้างเยอะนะสี่สิบหน่วยแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แรงมากอยู่ดีเท่ากับ passive เนาะก็ถือว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่สำหรับเอมิลี่ก็เท่าเดิมนะครับมามาถึงไฮไลท์ของ patch นี้ของเรานะครับก็คือไอเทมปรับใหม่นะครับดอยขอพูดถึงอันที่น่าสนใจก่อนแล้วกันนะครับอย่างผ้าคลุมนะผ้าคลุมสายแท้งดอยเรียกว่าผ้าคลุมเวทแล้วกันผ้าคลุมเวทอันนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับตัวที่เล่นสายเวทและต้องออกของบวก max เลือดนะครับอะไรก็ได้ที่ออกของบวก max เลือดเนี่ยก็จะเล่นสายนี้ได้หมดนะครับ stat ที่ไอเทมชิ้นนี้ให้นะก็จะมีพลังเวทนะครับมีเจาะเวทแล้วก็มี max เลือดนะครับถ้าเราออกไอเทมได้ตามสิ่งที่มันต้องการเนี่ยเราก็จะรับพลังเวทสองร้อยยี่สิบนะครับอ่าก็คือ ร้อยยี่สิบบวกร้อยหนึ่งนะครับได้เจาะเวทเนี่ยตั้งแต่สามสิบสองยันร้อยห้าสิบเลยแล้วแต่ว่าเราบวก max เลือดเท่าไหร่ซึ่งตัวไอเทมเนี่ยให้เลือดมาแล้วเก้าร้อยนะครับเราต้องการบวก max เลือดหลัง สามพันนะครับเลขเขียวๆ สามพัน บวกหลัง สามพันปุ๊บไอเทมชิ้นนี้ก็จะ full potential ทันทีก็จะได้อยู่ที่เวทสองร้อยยี่สิบเลือดเก้าร้อยแล้วก็ได้ราคาเจาะเวทหนึ่งร้อยห้าสิบเยอะมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบไม่น้อยนะเพราะงั้นบอกเลยว่าใครที่เล่นสาย fighter เวทแทงเวทที่ออกต้องการ damage เวทเนี่ยชิ้นนี้บอกเลยเหมาะมากนะเพราะมันแบบทำงานกับ max เลือดได้ดีอย่าเพิ่งลืมว่าเราออกคู่ฟอสไก่ด้วยนะก็จะทั้งอึดทั้งแรงได้เลยนะครับชิ้นนี้น่าสนใจมากๆต่อมาครับสำหรับแหวนแหวนเวทอันใหม่แหวนเวทเนี่ยดอยมองว่าเป็นไอเทมที่เหมือนจะดีแต่ถามดอยคือเฉยๆด้วย stat เวทหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ว cooldown ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์เลือดหกร้อย mana สามร้อย แล้วก็มี passive เหมือนตัวของหมัดนะครับแต่ดีกว่าตรงที่เมื่อโดนเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์จะล้าง ซี ซี ทันทีแล้วก็ได้โล่ขึ้นมาโล่เนี่ยไม่ได้ขนาดใหญ่มากแต่ข้อดีคือมันล้าง ซี ซี ทันทีแล้วก็มีวิ่งเร็วให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่วิ cooldown ค่อนข้างนานเหมือนกันดอยไม่ได้มองว่าเป็นไอเทมที่ออกชิ้นแรกแล้วดีหรือชิ้นสองก็ดีมันเป็นไอเทมแบบ feeling เหมือนหมัดอะครับแบบออกมาเอาไว้สับมากกว่าดอยไม่ได้มองว่ามันเอาเป็นไอเทมที่ถือแล้วดีเท่าไหร่เพราะเนื่องจาก stat มันไม่ได้สูง cooldown ก็ไม่ได้สูง damage ก็ไม่ได้ดีนะครับคือถ้าจะเน้นอึดเนี่ยดอยมองว่าออก Frost Guard ไปเลยดีกว่านะครับมันเป็นอยู่ในหมวดไอเทมกันตายเพราะงั้นถ้าเกิดเออแข็งหมดเกียวหมดออกหมัดก็ไม่ได้ออก Rock Shield ก็ไม่ได้เพราะชิ้นนี้ก็พอทดแทนตัวของ Rock Shield ได้เหมือนกันเพราะอย่างน้อยมีการ ซี ซี ให้อะไรอย่างงี้มีวิ่งไวให้ด้วยเพราะงั้นน่าสนใจในช่วงการสับไอเทมมากกว่าแต่โดยรวมดอยมองว่าชิ้นนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนออกเท่าไหร่นะสับแหวนชิ้นนี้ต่อมานะครับก็คือตัวของสมุดเขียวครับได้รับการ buff ใหม่มาให้กลายเป็นหนังสือเขียวสายโจมตีมากขึ้นเพราะปกติมันจะบวกเลือดเยอะใช่ไหมอันนี้ปรับใหม่มาครับได้รับพลังเวทสามร้อยห้าสิบนะจากสี่ร้อยได้ cooldown มา สิบเปอร์เซ็นต์ข้อดีคือได้ cooldown นะครับคือแปลกมากนะไอเทมชิ้นนี้ปกติไม่มี cooldown นะครับทำให้ late game เนี่ยบอกเลยว่า mage ทุกตัวน่าออกมากนะมันมี cooldown แล้วพลังเวทมันเยอะบวกกับได้ passive ใหม่มานะครับเมื่อเรามีพลังเวทตั้งแต่หนึ่งร้อยหน่วยขึ้นไปนะครับทุกๆหนึ่งร้อยหน่วยนะครับเราจะได้ตัวคูณ damage เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกๆหนึ่งร้อยหน่วยนะครับแล้วก็ได้รับค่าการกัน damage ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เช่นกันทุกๆเวทหนึ่งร้อยหน่วยเพราะงั้นเท่ากับว่าถ้าเรามีเวทพันหน่วยนะครับเราก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็กัน damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เช่นกันเพราะงั้นบอกเลยว่า late game เนี่ยใครที่มีเวทเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าเวทรวมสัก สองพันเนี่ยทำ damage แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าตึงๆนะ late game เวทนี่ก็คือแรงระเบิดระเบ้อได้นะชิ้นนี้บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่ mage late game ควรออกทุกตัวนะควรออกทุกตัวนะแรงมากๆนะแถมได้ลด cooldown ด้วยคือครบเครื่องนะครับเวทก็เยอะ cooldown ก็ดีแถมมี passive ที่ดีด้วยนะครับสำหรับชิ้นนี้อาจจะมีข้อเสียคือมันเลือดหายไปนะพันสี่หรือเปล่านะครับก็ถือว่าบางลงระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังถือเป็นไอเทมที่ดีมากๆอยู่ดีนะฮะต่อมาคือไอเทม Evil Secret นะครับก็เป็นการ nerf ไอเทมสายเจาะเวททิ้งไปเลยนะครับเนื่องจากไอเทมชิ้นนี้เนี่ยปกติเนี่ยมันจะเจาะเวทเป็นหน่วยทันทีแต่นี้กลายเป็น curse แทนนะครับแล้วก็ stat มันค่อนข้างห่วยนะครับ stat มันอยู่ที่เวทร้อยสี่สิบเลือดห้าร้อยไม่มี cooldown ก็เวทค่อนข้างน้อย passive มันเนี่ยคือลดพลังเวทของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือทำให้เวทอีกฝั่งเนี่ยเบาลงก็ไม่ได้มีประโยชน์นักเพราะมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เองไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แล้วก็ทำให้เกราะเวทของอีกฝั่งเนี่ยลดลงร้อยหน่วยเป็นเวลาสามวิแปลง่ายๆเนี่ยมันเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับ support ที่อยากจะเจาะเวทให้เพื่อนทำให้เพื่อนเนี่ยไล่เวทใส่แรงขึ้นแต่ว่าใครที่เล่นเวทเองเนี่ยก็ไม่ควรออกชิ้นนี้เท่าไหร่เพราะมันเจาะเวทไม่เยอะบวกกับ stat มันก็ไม่ค่อยดี cooldown ก็ไม่ค่อยจะมีเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันเจาะเวทได้ร้อยประมาณเกือบร้อยห้าสิบได้ป่ะชิ้นนี้แต่มันเหลือแค่ร้อยเดียวเพราะงั้นดอยมองว่ามันก็อ่อนลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันชิ้นนี้ดอยคิดว่าไม่น่าจะออกแล้วนะสับสายเวทเล่นอย่างอื่นน่าจะดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ต่อมาที่ดาบดูดเลือดชิ้นเล็กครับ stat ค่อนข้างดี passive ก็ดีก็แนะนำว่าออกมาห้อยๆได้นะเมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์รีเลือด สี่ร้อยถึงหกร้อย หน่วยนะครับก็ใช้เวลา ห้า วิในการรีเลือดนะก็ไม่ได้รีไวมากแต่ว่า cooldown ค่อนข้างน้อยแค่ ยี่สิบ วินะครับ stat ค่อนข้างดีนะตีแรง สามสิบ หน่วยนะครับแล้วก็ได้ดูดเลือดมา สิบเปอร์เซ็นต์ใช้ได้เลยนะครับต่อมาครับไอเทมที่น่าจะโกงอันดับที่สองของ meta นี้ก็คือค้อน slow เองก็เป็นการนำตัวของขวาน slow ออกจากเกมนะครับได้ค้อน slow มาแทนค้อน slow เนี่ยได้ stat ที่ค่อนข้าง over มากนะครับพลังโจมตี หกสิบ หน่วยตีเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ max เลือด เก้าร้อย เยอะมากนะครับ <laughs> stat มันแน่นมากแน่นปักเลยนะครับมีตีแรงมีตีเร็วแถมมีเลือดด้วย passive ของมันนะครับเมื่อโจมตีหรือ skill นะครับ slow ศัตรูได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นระยะเวลา หนึ่งจุดห้า วิแถม stack ได้ด้วยนะครับเพราะงั้นไม่ว่าคุณจะ skill ใส่ศัตรูหรือตีโดนก็ slow ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ stack ได้มากสุดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน slow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับเยอะกว่าขวาน slow อีกแต่ว่ามี passive แถมมาให้ครับเมื่อโจมตีหรือ skill โดนจะสร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ คูณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โบนัส เอ ดี เป็น damage กายภาพแปลเป็นไทยครับมันคือ Boomstick ครับสายกายภาพคือมันเลยทำให้ตัวที่เป็นสาย poke เนี่ยหรือเป็นสายอะไรก็ตามเนี่ยที่ต้องการ slow ตีเร็ว max เลือดเนี่ยใช้ได้หมดเลยเป็นไอเทมที่ค่อนข้างจะ universal นะดองว่า fighter ใน patch หน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาย assassin ก็อยากใช้นะเนื่องจากมันมี Boomstick มาให้นะมัน burst ได้เร็วขึ้นนะครับนอกจากจะใช้ Oni Arm ในการตีนะอันนี้คือใช้ skill ก็ poke ได้ด้วยเพราะงั้นอย่างมูลาดโดดไปสับเนี้ยตัวของค้อน slow จะช่วยบวก damage ได้ด้วยดอยมองว่าก็เป็นไอเทมที่ดีเหมือนกันบวกกับ stat มันค่อนข้างใช้งานได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นเลือดนะครับตีเร็วพลังโจมตีแถมมี slow ให้ด้วยนะเพราะงั้นมันใช้งานได้ดีมากๆนะในหลายรูปแบบนะครับเพราะงั้นดอยคิดว่าเป็นไอเทมที่ดีสุดๆนะสำหรับ patch หน้า fighter หน้าออก carry บางตัวก็ออกได้นะสำหรับค้อน slow เนาะเพราะมันตีก็ได้นะ slow ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ต่อมาครับน่าจะเป็นไอเทมที่ดีสุดใน meta นี้แล้วก็น่าจะเป็นไอเทมที่เปลี่ยนแปลง meta ของ carry กันเลยนะครับสำหรับไอเทมดาบสายฟ้าเนาะก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างจะต้องปรับกันต่อไปนะดอยมองว่าตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะเก่งเกินความเป็นจริงค่อนข้างเยอะกับฮีโร่บางตัวนะครับด้วย stat ใหม่นะครับตีเร็ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็วิ่งเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์ stat เนี่ยค่อนข้างห่วยนะถ้าดูจากไอเทมเนี่ยราคาต้อง พันแปดร้อย ได้ stat แค่เนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันดันมาโกงที่ passive นี่แหละครับ passive ของมันนะครับเมื่อโจมตีปกตินะครับเป้าหมายแต่ตัวจะโดน damage สี่สิบถึงแปดสิบสอง หน่วยนะครับทุกฮิตที่โดนนะทุกฮิตนะครับแล้วก็เมื่อโจมตีครบ สาม ครั้ง เอ เค เอ บางตัวก็ สามฮิตนะครับจะสร้าง damage เป็นสายฟ้าช็อตหลาย ๆ ตัวนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับสเกลทุกอย่างของดาบสายฟ้าเนี่ยเป็นสเกลที่ไม่ต้องพึ่งพลังโจมตีหรือพลังเวทนะเพราะงั้นมันพึ่งตามเลเวลของตัวละครเท่านั้นเพราะงั้นยิ่งเลเวลเราขึ้นเนี่ย passive ก็ยิ่งแรงขึ้นเพราะงั้นเป็นไอเทมที่แรงมากๆช่วงต้นเกมอ่ะบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกพี่ตัวไหนใช้แล้วโหดบ้างจริงตอนแรกดอยพูดถึงลาวิลถูกไหมลาวิลยิง สาม นัด สาม นัดเนี่ยก็จะบวก สี่สิบถึงแปดสิบสาม ครั้งเลยแถมพอยิงครบ สาม ครั้งก็จะช็อตทุกตัวด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อย ก็คือถือว่าน่าสนใจมากสำหรับลาวิลแต่ว่าดอยไปฟัง เอฟ ซี ดอยพูดมาก็คือมันจะมีบางตัวที่เก่งเกินเป็นพิเศษนะครับดอยจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็จะมี สอง ตัวที่ดอยคิดว่าเก่งขึ้นใน patch หน้าเลยทันที ตัวแรกก็คือทีรินะครับทีรินะครับใช้ดาบสายฟ้าได้เก่งมากๆนะครับอย่างแรกนะครับทีริเนี่ยเวลาโจมตีทะลุเนี่ยทุกครั้งที่ตีทะลุเนี่ยมันนับว่า passive ไอการเก็บ สาม ครั้งเนี่ยทำงานทันทีเดี๋ยวดอยขึ้นภาพให้นะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะตอนทีริตีทะลุโดน สาม ครั้งเนี่ยขาไปกลับเนี่ยถ้าโดน สาม ตัวนะขากลับโดน สาม ครั้งขาไปก็ช็อตทีหนึ่งขากลับก็ช็อตอีกทีหนึ่งเท่ากับว่าเวลาเรามีอีกฝั่งอยู่ใกล้ๆ creep ถูกปะเราตีเคลียร์ creep เนี่ยมันก็จะช็อตได้ สอง รอบนะครับได้ damage แบบฟรีๆเลยเป็น เอ โอ อี นะครับยิ่งอีกฝั่งยืนกองกันเยอะๆเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะสำหรับทีรินะครับเพราะงั้นก็เลยบอกเลยว่าดาบสายฟ้าใน patch หน้าทำให้ต้นเกมเนี่ยตัวทีริเก่งขึ้นไวมากนั่นหลังจากไอเทมชิ้นนี้มาคือ power spike แน่นอนนะฮะคือมันมีการช็อตไอตัวเนี้ยไอตัว หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยรัวๆนะพอเวลาตีทะลุนะบอกเลยว่าต้นเกมทีริก็จะเก่งขึ้นมาก ยังไม่พออย่างตัวต่อมาอย่างวิปนะครับวิปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตีธรรมดาก็ตีได้สองฮิตถูกไหมมันก็จะช็อตได้รัวพอสมควรเหมือนกันบวกกับเวลามันไล่ ulti เนี่ย ulti ของวิปเนี่ยมันดัน ติด passive ได้ด้วยนะครับเพราะงั้น passive ของดาบสายฟ้าเนี่ยมันก็จะติดได้นะสำหรับตัวของวิปนะทำให้ตัวของดาบสายฟ้าเนี่ยแรงขึ้นมากนะเวลาวิป ulti เคลียร์ wave หรือ ulti ใส่ fight อะไรก็ตามนะวิปมันก็จะช็อตรัวๆนะดอยบอกเลยว่า patch หน้าวิปก็จะมาเหมือนกันเพราะดาบสายฟ้านะครับแล้วก็ทำให้ rank ของวิปแล้วก็ทีรีเนี่ยขึ้นมาเป็น rank S เลยนะครับจากดาบสายฟ้าที่ปรับมาใหม่นะครับอ่าจริงๆมันก็ยังมีตัวของไฮเตะที่ใช้งานได้ดีด้วยแต่ดอยมองว่าไฮเตะก็ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมอาจจะดีขึ้นอาจจะมีเซตไอเทมใหม่นะครับอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับตัวที่มาแรงก็จะมี สอง ตัวนี้แล้วก็มีดอยแถมให้ตัวหนึ่งก็จะมีตัวของดีแรกนะครับดีแรกเนี่ยก็ใช้ดาบสายฟ้าได้เช่นกันนะครับแล้วก็ในตัวของดีแรกครับเวลาใช้ดาบสายฟ้าเนี่ยก็จะตีเป็นบอลออกไปเนาะบอลของดีแรกเนี่ยเวลาทะลุเนี่ยก็จะช็อตโดนทุกๆตัวนะอารมณ์เหมือนทีรีเลยเพราะงั้นมันก็จะช็อตสายฟ้าได้เร็วมากๆนะถ้าเกิด team fight เกิดขึ้นนะก็เป็นไอเทมชิ้นหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่าดีแลกออกก็จะแรงเหมือนกันเวลาใช้ ulti ตีนะครับประมาณนี้ก็โดยรวมนะสำหรับดาบสายฟ้าดอยสรุปสั้นๆนะเป็นไอเทมที่โกงมากๆสำหรับ carry สาย ดี พี เอส ทุกตัวนะออกได้นะครับมีตัวที่จะไม่ออกเนี่ยดอยจะยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆตัวที่ไม่ออกนะมีเป็นแบบอัสจวตนะไม่ออกนะครับอาเฟนิกอาจจะไม่ออกไวโอไม่ออกนะครับเทลไม่ออกอะไรอย่างนี้นะครับนอกนั้นก็จะใช้ได้หมดเลยนะฮะเพราะมันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีมากสำหรับการตีเร็วๆนะครับอ่ะประมาณนี้ก็เป็นไอเทมที่ดอยมองว่าต้นเกมเนี่ยถือไว้ได้ยาวๆเลยนะครับไว้ late game ถ้ารู้สึกว่าโอเคมัน damage ตรงนี้เริ่มช็อตไม่ค่อยแรงแล้วก็ค่อยออกเป็นดาบแดงทีหลังก็ยังไม่สายหรือออกเป็นก่อเกิดทีหลังก็ยังไม่สายแต่ดอยบอกเลยว่าช่วงต้นเกมถึงยัน สิบห้านาทีเนี่ยไอเทมชิ้นนี้จะใช้งานได้ดีมากสำหรับดาบสายฟ้านะครับเพราะมันสเกลค่อนข้างแรงต่อมาที่ดาบดูดเลือดครับดาบดูดเลือดก็จะได้รับการ buff เนาะให้มี stat ที่ดีขึ้นได้พลังโจมตีร้อยหนึ่งดูดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ max เลือด หกร้อยนะครับได้ passive ของดาบดูดเลือดอันเล็กมาด้วยในส่วนของราคาเนี่ยก็ยังถูกเหมือนเดิมแค่ พันแปดร้อย เนาะคือราคาดี max เลือดดีนะครับแต่ข้อเสียคือไม่มีเวทแวมไพร์แล้วเพราะงั้นสายเวทออกไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวที่ตีเป็นเวทแล้วเล่นอยากเล่นสเกลกายภาพก็จะใช้งานไม่ค่อยได้แล้วด้วยเหมือนกันสำหรับดอยมองว่ามันก็น่าออกนะครับเพราะว่ามันมี max เลือดให้บางตัวอาจจะใช้งานได้ดีมากกว่าธนูดูดเลือดก็ได้แบบคาเฟ่อะไรเงี้ยก็ออกได้แถมราคาถูกด้วยเพราะงั้นก็อาจจะน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับดาบดูดเลือดนะประมาณนี้บวกกับ patch หน้ามี skill ใหม่มานะครับเป็น skill ใหม่ที่ เรียกหุ่นออกมานะครับจะเรียกป้อมเขาป้อมเราก็ได้หมดนะครับถ้าเกิดเราเรียกแล้วเนี่ยมันจะติด cooldown เก้าสิบวิแต่ถ้าเราเรียกซ้ำอีกตัวหนึ่งได้หรือมีเพื่อนในทีมเราหยิบมาเนี่ยก็จะรวมร่างกันได้โดยร่างสองที่รวมออกมาเนี่ยก็จะยิง damage ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ max เลือดเพิ่มแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอยมองว่า spell นี้น่าจะเอาไว้เล่นฮาฮาหรือเล่นสายดันป้อมไม่น่าเอามาใช้งานได้จริงเท่าไหร่นะครับในทางหลักการคือใช้งานไม่ค่อยได้เพราะ max เลือดมันก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้อึดมากไม่ได้แรงมากด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ดอยมองว่า passive ที่มันแจกโล่ให้เราเนี่ยมันแจกโล่หนึ่งร้อยบวก สามเปอร์เซ็นต์ max เลือดเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะแจกโล่นิดเดียวเองนะครับไม่ก็ไม่ได้ทำให้เราแบบอึดขึ้นขนาดนั้นอาจจะใช้งานได้ดีเวลาดันเยอะๆดอยมองว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังไม่ได้เคลียร์ยากมากแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้นในการดันป้อมนะครับประมาณนี้แล้วก็ patch หน้าก็จะมี creep ใหม่มานะครับที่ดอยลืมพูดถึงก็คือเป็น creep ตัวกระต่ายมาใหม่นะครับ creep ตัวนี้เนี่ยมาเพิ่มอีกกองหนึ่งนะทำให้ตัวของป่ามีอะไรให้ฟาร์มมากขึ้นแต่เขาก็จะ nerf ตัวของเงินของ creep กองเล็กๆในกองอื่นๆไม่ว่าจะเป็นปู หรืออะไรก็ตามตามทางเนี่ยก็จะโดน nerf ลงไปเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยป่าถ้าเกิดฟาร์มครบเหมือนเดิมเนี่ยก็ยังรวยมากขึ้นอยู่ดีนะดอยมองว่าก็ jungle patch หน้าก็จะรวยมากขึ้น ก็โดยรวม patch หน้าก็จะมีประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวของกอวาร่าที่มาใหม่เนาะดอยอาจจะยังไม่พูดถึงเหมือนกันนะรอรีวิวทีเดียวนะครับแต่กอวาร่าก็จะเป็นคิวกอสสายเวทนะเน้นดันป้อมเป็นหลักนะครับเป็นการรวมร่างของหุ่นที่เรียกออกมาเนาะเป็นตัวที่เล่นง่ายๆ plain ๆคล้ายๆอารมณ์เหมือนวีล่าสายดันป้อมนะครับก็ลองไปเล่นกันดูได้ไม่น่ายากมากเกินไปนะก็คือ last creep ให้ได้แล้วก็เสกหุ่นออกมาประกอบร่างกันนะครับมี สอง ตัวก็ฟิวชั่นกันได้เรื่อยๆนะครับขั้นสุดท้ายก็ใช้ขั้น สอง สองร่างอะไรฟิวชั่นกันไม่ยากไม่ยากนะสั้นๆสำหรับ patch นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับไฮไลท์สำหรับ patch นี้ก็จะมีแอนเน็ตโดน nerf นะหลักๆนะครับอ่าแล้วก็นะครับไอเทมมาใหม่ก็คือจะมีที่น่าสนใจก็จะมีผ้าคลุมเวทนะครับหลายคนน่าจะออกไอเทมชิ้นนี้ได้นะฮะแล้วก็หนังสือเขียวก็แรงเหมือนกันส่วนค้อน slow ก็มาแรงนะครับดาบสายฟ้าก็มาแรงนะครับหลายๆตัวนะบอกเลยว่า patch นี้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ rank tier ของ patch นี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะมีตัวที่มาแรงก็ยังเหมือนเดิมนะครับมีทีริมาใหม่มีวิปมาใหม่นะครับแล้วก็ไอเน็ตเหลือแค่ rank S นะครับประมาณนี้คร่าวๆครับก็นั่นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน